เสียงจากความจริง เสียงจากหัวใจ เสียงจากไร่นาสวน รายการเสียงเกษตร
นะครับเอาละครับท้ายที่สุดตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกพ่อนะครับว่าจริงๆแล้วการปลูกมันเนี่ยมันไม่ยาก
ครับ
แล้วก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หญ้าใส่อย่างหลายๆ
ครับ
เพียงแค่ใช้ราอาซูเปอร์บวกกับปุ๋ยเคมี
ครับ
นะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดพ่อ ฉีดพ่นทางใบได้เนี่ยนะผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ทางใบอีกหนึ่งอย่างคือคารูโซนี่ขนาดเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทเดียวกันนี่ขนาดใช้แต่ราอาซูเปอร์ยังดีซ้ำนี่ถ้าเกิดใช้คารูโซเนี่ยหัวมันจะแน่นเลย
อืม
นะน้ำหนักมันจะได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
อื
นะเขาบอกว่ารถต่อรถเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยรถหนึ่งเนี่ยประมาณตัน8หนึ่งรถปิกอัพเนี่ยนะตัน 8ถ้าเกิดใช้ราอาทางดินกับคารูโซทางใบเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นจาก2ตัน4ทั้งที่หัวมันซ้ำเก่า
ม ครับ ครับอืม
ซ้ำเดิม นะครับ
น้ำหนักมันดี
น้ำหนักมันดีขึ้นกว่าเก่าแต่คารูโซนี่ขวด500เอง
อ๋อ
แล้วก็ฉีดเนี่ยประมาณครึ่งฝาต่อน้ำ20 ลิตร20 ลิตรที่พ่อมีตรงเถียงเนี่ยนะ
พ่น เฮา
พ่นตรงใบเนี่ยแหละ
พ่นช่วงใดช่วงประมาณจักเดือนมัน
อย่างแรกนะมันจะมีอยู่2สีนะครับมีคารูโซเขียวแล้วก็คารูโซเหลืองไอ้เขียวเนี่ยใช้ในช่วงตั้งแต่ก่อน3เดือน
อ๋อก่อน 3 เดือน
ก่อน 3เดือนก่อนที่มันจะลงหัว
ครับ
หลังจากที่มันลงหัวแล้วเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นในเหลือง โดยการใช้เคิงฝา บวกกับน้ำ20 ลิตร แล้วก็ฉีดไป ฉีดตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้
อืม
นะครับช่วงนี้ไม่มีแมงไม่มีเพี้ยแป้งไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใช้อะไรใช้แต่ลาอาซูเปอร์ทางดินกับคารูโซทางใบก็รวยคักหลายแล้ว
นี่แหละผมเงิดอยู่ว่า นี่ไหมมันบ่เกิดโรคเลยปีนี้ขนาดแรงๆธรรมดาแรงนี่มันสิเกิดเพี้ยแป้งเด้
โอ้ยเพี้ยแป้งเป็นกระจุกกระจุกเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลย
ครับปีผ่านมานั่นขวดเอาเป้าเลยนี่น้ำยอดนี่
ใช่ใช่
ยอดบ่ได้สอได้ใสจังซี่เด้ขาววากลากเป็นคือหัวนกเขาหากำปั้นนี่
ใช่
กอกหมอกอยู่หันละบานเลี้ยวเลยบานมันบ่มีหัวเลย อันนี้เบิ่งยอดนี่ผมบ่ซ่อนนี่แหมอันยอดสอใสตลอด
ไม่มี แม้แต่ยอดเดียวเลยที่เห็น
ยอดเดียวเลยเพียบเลยนี่
เพี้ยแป้ง โอ้
เงือดห่วย
ถ้าผมไม่มาอยู่กับพ่อตรงไร่มันตรงนี้แล้วก็คุยกับพ่อทางโทรศัพท์นะผมจะหาว่าพ่อโม้
แม่น
<laughs> แต่นี่มาเห็นกันคักๆเลยเนี่ยมันจะโม้ได้ยังไงเนี่ยเป็นพยานเลย
นี่
นะแม้กระทั่งมดแม้กระทั่งอะไรก็ยังไม่เดินเลย
หมอยสอใสตลอด
พ่อรู้ไหมว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ คือราอาซูเปอร์เนี่ย มันช่วยทำให้โครงสร้างลำต้นเนี่ยมันแข็งแรง
อืม
เมื่อโครงสร้างลำต้นมันแข็งแรงไอ้เพี้ยมันตัวอ่อนๆใช่ไหม
ครับ
ถ้าใช้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ย โครงสร้างลำต้นอ่ะมันอ่อนแอแล้วต้นมันจะอวบ ต้นมันจะแย่ๆเวลาเราบีบไปเนี่ยมันจะนิ่มๆ
อืม
ใช่ไหมตรงปลายมันเนี่ยนะ
ครับ
ตรงปลายมันทำให้เพลี้ยเนี่ยมันเจาะได้เก่ง
เจาะได้ง่าย
เจาะได้ง่ายแต่ถ้าเกิดใช้ราอาซูเปอร์เนี่ยนะครับไอ้ต้นมันแก่งเพลี้ยมันเจาะได้ลำบากเมื่อเพลี้ยมันเจาะลำบากแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ มันก็ไม่พยายามหรอกครับพ่อเพราะว่าเพลี้ยมันอายุไม่เท่าไหร่เอง
แม่น
ใช่ไหมมันก็ไปที่อื่น
นี่แปลงใกล้ๆ
ครับ
เขาก็ถามอยู่ว่าใส่ปุ๋ยหยัง
บอกเขาไปยัง
ของพ่อก็คือมาสอมาใส่มางามแท้ บัดอยู่หันน่ะแดงหินหินจักสิไหวบ่ไหวว่าซั่นวางมันแรงๆพ่อใส่ละอาตัวว่าซั่น
เออ เออ
มันเป็นแบบใดเนาะพ่อเลยเอาถุงให้เบิ่ง
เออแล้วเขาว่าจังได
ว่าโอ้แบบนี้ที่อันอยู่เฮียนนั่นเจนี่มีบ่นอหั่นว่าเขาว่า
เออ
มีอยู่ว่าซั่นดอก
เออ
เราแต่ว่าพ่อเอามาจากโพไซก็เจ้าจัดให้เลยอันตัวผสมมันว่าซั่น
อืม อืม
ปุ๋ยผสมก็เจ้าก็จัดให้เองว่าซั่น
อืมอืม
ว่าอยู่นี่ก็เจ้าหูจัก
ต้อง ไปหาเสี่ยโอปออย่างเดียวเขาจะจัดให้อย่างดี
แม่นอยู่นี่ก็เจ้าหูจักจัดให้บ่ว่าซั่นดอก
อืมเพราะว่
ม้วนขายปุ๋ยม้วนก็เจ้าหูจักเบิดดีว่าซั่นดอก
าร้านปุ๋ยบางร้านเนี่ยเขาขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวเขาหวังเอาเงินอย่างเดียวเนาะ
ใช่
เขาบ่หวังว่าอยากเฮาได้ดีเด้
อืม
นี่เขา ตัวนี้กับตัวนี้เด้พอจังซั่นจังซี่โอ้ยแกแนะนำดีคือหยัง
อืม อันไหนกำไรหลายๆเยอะๆเขาก็เชียร์
แก ครับ
เออ
เอาบอกเลยคือความพ่อนี่เอาพ่อเอาไปเท่านั้นเป่าเท่านี้เป่ามันเป็นเงินเท่านั้นนึงอ่ะ
เออ เออ ครับ
พ่อสิเอาอันไหน
เออ
ผมจัดให้ผู้ใดก็เห็นแต่มาเอาปีรุ่นแกว่า
เออ
เลยเว้ากับลูกเขยว่าผัวไอ้แมวนี่แหละ
เออ
เสียเพิ่นนี่คงไปหยังละลูกเอาม้วนนี่ไปหยังละว่าท่าน
อืม
ก็เลยได้เอามาใส่
อืม เนาะเป็นลูกค้าขาประจำของโอปอโมบายโฟนเลยใช่ไหม
แม่น
ของพ่อ
พอไปเอาแต่ผลละ
อืม จากนี่ไปไกลบ่
โอ้ย
โพไส้
ไกลเติบดิ อยู่บ่10 กว่าโลอยู่บ่
10 กว่าโลอยู่
14 15 โลผู้ดิน
แต่ก็ต้องไป
ไกลก็ต้องไปตัว
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาขนเขาก็จะเอามาให้
ครับคันมันหลายแน่กับสั่งเหล้าก็เอามาให้อยู่
ใช่โทรไปสั่งเขาบอก สูตรซ้ำเก่าเด้อไร่มันสำปะหลังที่เคยจัดให้พ่อเดี๋ยว
ครับ
รีบมาด่วนตอนนี้พ่อกู้มันแล้วเอามันไปขายแล้วมีเงินแล้วเต็มกระเป๋า
เพิ่นเว้าอยู่แล้ว
อ่า
คันกู้มันบอกในเด้อพ่อว่าท่าน
อ่า
บอกสิไปเบิ่งซอยบ่แล้วว่าท่านดอก
เออเดี๋ยว
เบิ่งอยู่ผมไปเรื่อยอยู่นางงามว่าท่าน
เออ
นี่นางงามก็อยู่นี่เห็นบ่
อ๋ออยู่เมืองนี่บ่
ครับ
อืม
น้องไส้ตัวนี้ผมก็ให้แนะนำเอามาใส่บัก พริกบักเขือบักฮุงบักหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ย นี่ขนาดมันยังขนาดนี้ถ้าเกิดบักพริกบักเขือมันจะขนาดไหน
ครับ นี่ละกำลังขนออกอยู่เดี๋ยวนี้
บักพริกบักเขือนี่ประมาณเดือนกว่าเท่านั้น
แมน มาใส่ข้าวเดี๋ยวพ่วมขนออกแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ฮะ
เขาพ่วมขนมาขายล่ะ
เหรอ
บักเขือนี่ โอ้ยไปเบิ่งอีข่อยเนี่ยว่าถ้าเขาว่า
มากปานไหน
มากไงแล้วก็กรอบพร้อมเขาว่ากินนี่
กบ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 
โอ้ย เพิ่นยังเว้าคักเนาะน้องชายผมยังคักก่อนเถอะ ไปเบิ่งให้ข่อยแน่ไปเบิ่งให้ข่อยแน่ว่าท่าน ก็ไปเอาแนะนำไปเอาหันล่ะ
ครับแล้ว
ร้านนั่นล่ะถามเราเลยมีแนวใดว่าท่านดอก
ละอาซูเปอร์
ครับ
ครับ
เราแนะนำดีคือหยังนี่ร้านนั่นว่าท่าน
แล้วไอ้นั่นน่ะบักพริกเป็นไงบ้าง
บักพริกกับเขาปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ม้วนหนึ่งก็พวบอกหน่วย เขาก็คิดว่ามันดีอยู่
มันก็ดีคักกว่า
แมน
ครับ
คือสิได้ผลอยู่ว่าท่านเขาว่าแต่บักเขือเห็นผลแล้วข้าวเดียว เขาไปเลี้ยงต้นเก่านั่นก็ แตกใบแตกดอกออกมาเดี๋ยวนี้เต็มที่
<laughs>
เดี๋ยวนี้
แตกใบตลอด
แมน
พ่อ พูดถึงเรื่องของราอาซุปเปอร์เนี่ยพ่อคิดว่า มันเป็นคำตอบสำหรับเกษตรกรในยุคนี้ไหม
ครับ
เหรอ หนึ่งก็คือประหยัดใช่ไหม
แมน
สองก็คือยาฆ่าแมลงสารเคมีก็ไม่ค่อยต้องใช้
บ่มีเลยนี่บ่ได้ใส่เลย สู่ปีเดือดร้อนฮอดเกษตร ยากตัวเขาเจ้าสิมาซอยได้มันกู้แล้ว มันบ่ทันการ ปีนี้โอ้ยผมบ่ได้ห่วงน้ำหยังแล้วนี่ผมเบิ่งแต่ยอดมันอย่างเดียวเลยตลอดบ่มีหยังมาใกล้ เคยเป็นก็บ่เป็นธรรมดามันเคยเป็นสุปี
แต่ปีนี้ไม่เป็น
บ่ อันม้วนใส่เคมีแต่กี้
ใช่
เดี๋ยวนี้เคมีนี่ผมว่า บ่แม่นผมประมาทดอกผมก็ใส่มาอยู่แต่กี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันบ่เกินเก่าจักเทียใส่จังใดก็คือเก่า ดินย่างเข้าไปก็แข็ง ม้วนนี่ย่างเข้าไปสินิ่มเด้นี่
สบายเท้า
คันฝนมาเนี่ยนี่
โอ้โห
ย่างเขานี่มันหลุบ
ถ้าฝนมานะสัก 2-3 ห่าเนี่ยขี้กระเดือนขึ้นเต็มเลย
เต็มเลยนี่
นะเอ๊ะแล้วทำไมไร่มันพ่อนี่ไม่ค่อยมีหญ้าไร่มันฝั่งตรงข้ามนี่ฉีดไกลโฟเซตกันใหญ่เลย
นี่ มันที่เป็นน้ำหยังมันเป็นน้ำปุ๋ยบ่หรือมันเป็นน้ำมันมันสมบูรณ์แล้วก็ใบใหญ่มันคุ้มหญ้าได้
ใช่ คือการที่ไม่มีหญ้าเนี่ยก็คือว่าต้นมันใหญ่ต้นมันอวบต้นมันดีแล้วก็ใบมันคลุม
ครับ
มันเป็นร่ม เหมือนยางพารา
นี่ล่ะ
นั่นแหละ
ผมเว้าใส่หลานอยู่
เหมือนยางพาราถ้าเกิดว่ามันแตกใบแผ่กิ่งอ่ะเราก็ไม่ต้องเอาหญ้าละ
ครับ
หญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นละ นะครับ
กูอยากให้มันเกิดอยู่คือบ่เกิดให้กูแต่เว้าใส่หลาน
แต่ของหลานฝั่งตรงข้ามก็คือใบมันยังไม่คลุมมาก
แม่น
หญ้ามาเลยขึ้นนะครับต้องใช้ไกลโฟเซตผมละกลัวแทนจริงๆเลย
หญ้าเลยขึ้น
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วมันสำปะหลังถ้าเกิดขยันนะก็ได้
แม่น
แต่ไกลโฟเซตอ่ะมันจะทำให้ต้นมันเนี่ยชะงักเมื่อชะงักเสร็จแล้วเนี่ย
สงักแล้ว ก็บอกเขาอยู่
มันก็บางต้นตายเลยนะต้นเล็กอ่ะ
ครับ ต้นเล็ก
เมื่อชะงักเสร็จแล้วเนี่ยก็หัวมันก็จะไม่เท่าไหร่ไง
แม่น
นะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เองเนี่ยอะไรยังไงเองเนี่ยมันก็จ๋าอยู่แล้ว แต่ไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยมีหญ้าก็สบายใจได้
ครับ
เนาะ วันนี้ขอบคุณพ่อนายนะครับ
ครับ
ที่มาเว้าน้ำกันนะครับเดี๋ยวจังได ดูหน้าตัวเองผ่านจอทีวีเด้อ
<laughs>
วันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมเอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่คือเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับที่มาเว้านั่นนะครับแล้วก็มาพูดมาคุยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกับการทำไร่มันสำปะหลังนะครับโดยพ่อนายนี่เองนะครับแถวๆบ้านนี้อย่างพ่อ
บ้าน คำนาดีบึงงาม
คำนาดีอะไร
บึงงาม
เบิ่งงาม
ครับ
นะครับเบิ่งมันที่นี่ก็งามคักๆคือกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตำบลคำนาดีเนี่ย
จึงอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังกันในขณะนี้นะครับอย่างแรกก็คือพลิกหน้าดินนะครับพลิกหน้าดินเอาให้มันลึกๆเอาให้มันลึกๆนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อช่องว่างของดินที่เราขุดไปลึกๆเนี่ยมันจะได้เป็นช่องว่างที่หัวมันมันจะได้ชอนชัยเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดเราปลูกข้าวก็ว่าไปอย่างหนึ่งทำนาข้าวก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่นี่มันเนี่ยเราจะเอาหัว
ครับ
ใต้ดินเราก็ต้องทำไถดินเนี่ยลึกๆแล้วก็ทำร่องขึ้นมาสูงๆนิดหนึ่งแล้วก็ปลูกให้ห่างประมาณสัก1 เมตรนะครับแล้วจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นมานะครับสำหรับมันของพ่อนายนี่ห่างประมาณสัก1ไม้บรรทัดเนาะ
ครับ
<laughs> มันก็เลย หัวมันดีกว่าเก่าด้วยซ้ำไปแต่มันน่าจะดีกว่านี้ครับถ้าเกิดปลูกให้มันห่างกว่าหน่อยหนึ่ง
ครับ ปลูกห้างก็นี่ต้องดีขึ้นกว่าเก่า
นะครับ จังใดครั้งต่อไปเนี่ยพ่อก็ต้องปลูกห่างกว่าเดิมนะ
ครับ
แต่มาดู ต้นมันมาดูอะไรเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการปลูกมันสำปะหลังหรือว่าการทำการเกษตรมันไม่ยากครับมันง่ายนิดเดียววันนี้ถ้าเกิดมีราอาและคารุโซมีส่วนร่วมกับการทำการเกษตรของท่านครับวันนี้เราขอขอบคุณมากสวัสดีครับ ขอบคุณครับพ่อครับครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับ